ฟุตบอลไทยลีกครับโซนภาคใต้วันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมสนามสามคู่ครับคู่แรกสุราษฎร์ เอฟ ซี เจอกับยะลา เอฟ ซี คู่นี้ค่อนข้างสูสีทั้งศักยภาพนักเตะรวมถึงฟอร์มเล่นทั้งสองทีมครับมีโอกาสที่จะจบลงในการแบ่งคะแนนกันไปทั้งสองทีมมากที่สุดครับขณะที่อีกสองเกมครับสตูลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านครับพบกับทีมจากพัทลุง เอฟ ซี เจ้าถิ่นเหนือกว่าทุกรูปแบบนะครับทั้งฟอร์มการเล่นศักยภาพนักเตะ เกมนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับสตูลที่จะเก็บสามคะแนนและก็จะนำเป็นจ่าฝูงต่อไปอีกหนึ่งเกมครับเป็นการพบกันระหว่างตรัง เอฟ ซี เจอกับทางหาดใหญ่ เอฟ ซี ครับก็เจ้าถิ่นครับตรัง เอฟ ซี แม้ว่าจะแพ้ทางชัยนาทมาในเกมฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์แต่วันนั้นพวกเขาพักตัวหลักหมดครับและทั้งหมดจะกลับมาลงสนามในเกมวันอาทิตย์นี้ก็เหนือกว่าครับสำหรับตรังและก็น่าจะเก็บสามคะแนนในบ้านได้อย่างไม่มีปัญหาครับก็เป็นสามเกมครับสำหรับเอลีกโซนภาคใต้ครับวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมครับ
ครับผมศึก เอ ไอ เอส ลีกนะครับพรุ่งนี้ฟาดแข่งกันอีกสามคู่นะครับในวันอาทิตย์นะครับที่ สี่ พฤษภาคมนะครับคู่แรกที่น่าสนใจนะครับก็เป็นทางด้านของหนองคาย เอฟ ซี นะครับจะพบกับอุบล ยู เอ็ม ที เอฟ ซี นะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่อาจจะไม่ง่ายนักนะครับสำหรับอุบล ยู เอ็ม ที เอฟ ซี นะครับแต่ก็เชื่อว่าสามคะแนนพวกเขาไม่พลาดแน่นอนครับอีกหนึ่งคู่นะครับนครพนม เอฟ ซี กับสุรินทร์ เอฟ ซี นะครับเกมนี้นครพนมถือว่าแม้จะมีการปรับเปลี่ยนกุนซือมานะครับแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ผลงานนั้นไม่ต่อเนื่องครับเกมนี้เจอกับสุรินทร์ครับที่บุกมาเจอกับนครพนมนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับสุรินทร์ครับมีโอกาสที่จะเก็บแต้มค่อนข้างสูงเหมือนกันครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของสกลนคร เอฟ ซี นะครับพบกับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งเจ้าบ้านมีโอกาสนะครับที่จะเก็บคะแนนได้ครับแม้จะเจอกับศรีสะเกษครับแต่ว่าโอกาสที่ทางศรีสะเกษจะเก็บชัยชนะได้ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับนี่เป็นสามคู่นะครับก็ต้องบอกว่ามองไปที่ทีมเยือนหมดเลยนะครับสำหรับวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมนี้ครับศึก เอ เอส ลีกโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
เอาเลย
เอาละครับ เอ ไอ เอส League นะครับมี สาม เกมในโซนกลางตะวันตกนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับเริ่มกันที่คู่แรกนะครับธนบุรีซิตี้เจอกับซิกเคอร์ซิกเคอร์แม้ช่วงหลังจะแผ่วครับแต่ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยธนบุรีต้านไม่อยู่แน่ครับซิกเคอร์การันตีเกมนี้มี สาม แต้มอย่างแน่นอนนะครับนัดที่ สอง เกมที่สองนะครับเพชรบุรี เอฟ ซี เล่นในบ้านพบกับเมืองกาญยูไนเต็ดเมืองกาญเป็นทีมจ่าฝูงครับชั่วโมงนี้ยากที่จะใครจะต้านทานได้เลยครับเกมนี้ไม่มีเสมอครับเมืองกาญเนี่ยน่าจะบุกไปเอาชนะเพชรบุรีได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่สิงห์บุรี เอฟ ซี พบกับสมุทรสาครนัดนี้สิงห์บุรี เอฟ ซี เล่นในบ้านแต่ปีนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าสมุทรสาครเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งครับในเกมนี้เขาจะบุกไปเสมอไปอย่างน้อยแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าสมุทรสาคร เอฟ ซี จะมีสามแต้มในนัดนี้ครับ
สวัสดีแฟนสยามกีฬาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในศึก เอ ไอ เอส League ดิวิชั่นสองโซนภาคเหนือนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม ผมจัดทีเด็ดให้ สอง คู่นะครับ คู่แรกเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมจ่าฝูงอย่างเชียงรายซิตี้นะครับ ต้องบุกไปเยือนลำปาง เอฟ ซี สองทีมนี้มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ เน้นรับเหนียวแน่นแล้วก็ ใช้จังหวะสวนกลับให้ส่งคุณภาพนะครับแต่ผมมองแล้วคู่นี้น่าจะมีโอกาสเสมอกันสูงมากๆนะครับ อีกหนึ่งคู่ครับเป็นการพบเจอกันระหว่างเพชรบูรณ์ เอฟ ซี กับลำพูนวอริเออร์นะครับคู่นี้ให้โฟกัสไปที่ทีมเยือนนะครับฟอร์มกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะจ่าฝูงสุโขทัย เอฟ ซี เกมนั้นนี้โค้ชบี้จะพาทีมราชันโคขาวเก็บสามแต้มอีกครั้งหนึ่งครับและนี่ก็คือเชื่ออู๊ดไม่มีอดประจำวันที่สี่พฤษภาคมครับ
การแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League นะครับฤดูกาล สองพันสิบสี่ โซนกรุงเทพและภาคกลางนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมนะครับมีอีก สาม คู่ด้วยกันนะครับโดยคู่แรกนะครับทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจะพบกับรังสิต เอฟ ซี นะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทั้งสองทีมผลงานใกล้เคียงกันนะครับแต่ทางด้านของเจ้าถิ่นผลงานน่าจะ drop กว่าทีมเยือนหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าปีนี้อันดับของตารางเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับและผลงานไม่ดีเหมือนปีแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตได้เล่นในถิ่นนะครับซึ่งรังสิต เอฟ ซี มาเล่นเกมเยือนน่าจะตั้งรับเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งเกมนี้ผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไม่น่าจะแพ้นะครับอย่างน้อยมีหนึ่งแต้มและอาจจะลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับคู่ต่อมานะครับทางด้านของศุลกากรพบกับปากน้ำโพ เอ็น เอส อาร์ ยู เอฟ ซี นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์เลยนะครับโดยทางด้านของศุลกากรนะครับฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็ต้องพบกับทีมใหญ่อย่างปากน้ำโพนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีมากเชื่อว่าปากน้ำโพมาเน้นรับนะครับประกอบกับเกมบุกของศุลกากรยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มีโอกาสเสมอสูงนะครับคู่สุดท้ายนะครับทางด้านของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับพบกับ อาร์ แบค เอฟ ซี นะครับคู่นี้เปรียบเสมือนการแข่งขันฟุตบอลมหาลัยนะครับค่อนข้างสนุกสูสีนะครับผลงานใกล้เคียงกันมากมีโอกาสเสมอสูงนะครับแต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะถือหางทีมเจ้าถิ่นม.รังสิตไว้ก่อนนะครับว่าได้เล่นในถิ่นมีความเคยชินและก็ได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับก็ขอให้ทุกทีมโชคดีครับ